กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุทุกคนมาพบมาพ้อกับแม่น้องค๊อปเตอร์อีกแล้วน้องพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะ มีหมู่คู่มาหลายหลายคนเนาะมาเตรียมจัดงานแต่งงานน้องชายเนาะ อ่านกินสมม่วงต่อยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีพุ่น
อ่ามีข่าวพร้อมเล่นกัน
อัน
เนาะ กินม่วงยังมาตำหู
ตำ
มือแล้วแซ่บ
แซ่บแห้งไงเนาะ
แซ่บแห้ง
อ่าแซ่บแห้งนะบัดนี้
หาได้มาตรง
เอาอย่างนี้ พุ่น น้ำข้าวปุ้นบ่มี พุ่นเนาะ นี่แต่ญาติพี่น้องมาช่วยงานนี่ใช่นอนนะบ่น เจ้าของงานน้อยตัวนี้ก็ได้นอนบ่นางนี่ใช่ใช่ สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดี สบายดีป่ะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอ้ยอยากนอนเลยได้ดีนะเจ้าของงานนี่มึงว่าเตรียมงานเจ้าสินอนบ่ลูกบ่ บ่ เอ้ยสินอนแล้วนี่ เฮ้ยไปไปไปนอนไปนอนใช่ไปนอนเอาน้ำยังน่ะ สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
กินข้าวปุ้นกินตามมะฮุ่งพ่อแม่พี่น้อง
น้ำตาได้น้ำตา
น้ำบ่มีนะ
น้ำตาน้ำหมูมีน่ะ
ฮะน้ำตานะมันไหลออกเบิดกระแตเศร้าอีเด้อันนั้น
น้ำสด
เอาน้ำปลาบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
น้ำปลา
เด้มีช็อตอยู่ใส่ข้าวปุ้นบ่มีน้ำมัน ใส่น้ำปลากิน
เห็นอันว่าอันเห็นแก้วมาแต่คือบ่เห็นอันกับมันบ่
เอาเขายังเอามาอยู่เตรียมแก้วกินอัน อันสมม่วงพ่อแม่พี่น้องเลยพุ่นน่ะเพิ่นมาเตรียมงานอัน มีแต่ญาติพี่น้องเนาะมาเตรียมงานอันมัดแขนน้องชายเลย โอ้มีแต่ป้าแต่ลุงแซวอยู่เนาะ
กินเด้อกิน
ตำหูกับเพชรไปได้พี่สิมากินสมม่วงน้อยไปดิป้า
กินม่วงน้อยเด้อ
ม่วงต่อ ตำหูเนาะเก็บระวังเก็บท้องเด้อก่อนจะได้กินลาบสิ้นนะ
รอบ
งานก็อย่าได้ไหน
อ่ะอ่ะอ่ะกินสม
โอ้ย
อ่าหมูน้อยเขามาจิ
เราซื้อมาแต่ตลาดเมื่อกี้นี่นะ
อ้าวหมูย่างนี่ก็มี
กินส้มพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินส้มเด้อตอนเที่ยงเนาะ
เอาไป
กินส้มน้ำกัน
มีบุก
ได้แล้ว
ข้าวจะขายก็ขายแล้ว
ญาติพี่น้องคุณมาช่วยงานเนาะพ่อแม่พี่น้อง เตรียมงานมัดแขนน้องชายมื้ออื่นนี่เนาะ
แกงโนก็ไม่ได้กินเลย
สบายดีป้า
สบายดีทำห่วงใหญ่เลยป้ายันขาว
ยังเอามาง่ายติแต่ว่ามาหน่อยได้ทั้งแซ่บ
ยันขาวจับ
อันนี้อันนี้นี่แบบนี้แบบนี้แซ่บเลยนี่ตัดเลยกวบเลยนี่
แมนบอกม่วงโซ
ม่วงโซได้แซ่บได้นี่นะ
เอาซิมมามามา
โอ้เจ้าของงานกับบักใหญ่นึงสบายดีโดยมื้อนี้เนาะคุณน้องสะใภ้จากแม่นหลังจากมัดเคนกับมื้อใดกลับมื้อใดเด้นี่
สิกลับไปสร้างบ่ได้กลับ
บ่ได้กลับเลยสิบแปดที่เก้าวะกลับไวแท้บ่
บ่ได้กลับเลย
เอาคนนี้อยู่บ่ เอาคนหน่อยอยู่บ่
เอาลานได้อยู่อ้าวบุญป้าจนเบ้าเมื่อวานนี่ว่า บ่นั่นเพิ่นว่า
ขอวางไหน
ขอ เอาป้าสิเอาอยู่นำบ่อยู่ โอ้โห อันนี้ค่ะคุณแม่พี่น้อง เป็นกะลีน้อย อ่ะสบายดีก่อนลูก สบายดีก่อน อ่ะถูป้าก่อนถูป้าก่อนถูป้าก่อนไหมอ๋อเจ้าเคยแบบนี้น้องเชอ พ่อแม่พี่น้องโอ้ยเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งป้าใส่เบิ่งเด้อ น้องเชอดินคือใส่เซ็กซี่เถอะลูกสบายดีนะลูก สบายดีก่อนดูโอ้ยคืองามแท้มันนี่ ว่าเอานี้ไปชื่อให้นี่ลูก ไม่รู้จะว่าอย่างไปชื่อชุดงามให้นี่ ไอ้ชงอ้าทางหลังกับพี่เซ็กซี่เซ็กหยัง กลัวป้าอีกแล้วป้าบ่เคยใช้เสื้อได้นี่นะ ป้าคือคักแค่นี่ สีแดงต้องนึงนี่ใช่ใช่ บ่ คือใส่ชุดงามแท้ลูกนี่ อย่าบายเฮ็ดเอ้ยเฮ็ดเอ้ย งามแท้ ได้ชุดงามไหมใช่นี่บ่โอ้ยบ่หนาวดอกอย่างงามอย่างงามบ่หนาวน่ะนะ อย่างงามก็ต้องอดเอาบ่ อ๋อตัว ชุดสีแดงคักแท้เด้นี่ พอดีเย็นพอดีเย็น บ่ชื่อบ่ใส่เลย อ่าตัวคักแท้นี่พ่อแม่พี่น้องหลานสาวเซ็กซี่ปัญญัง งามงามฮึงามเนาะ งามสนุก เฮ็ดเอื้อยเด้อเฮ็ดเอื้อยเด้อเฮ็ดเอื้อยเด้อเฮ็ดเอื้อยแพ้กันแพ้กัน
มามามาพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินส้มเด้อมานี่เด้อ
โดยส้มมักม่วง
ส้มม่วงน้อยคักซ้ำ
อืม
ลูกกินบ่น่ะ
ส้มมักม่วงน้อยเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง แมงเชื่อเป็นมือกล้องให้ป้ามื้อนี่ป้าอยากกินส้ม โอ้ย ซูมป้าเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งอัน ลูกสาวข่อยพ่อแม่พี่น้องสิตกเกาะสิตกเก้าอี้เนี่ย มึงเชื่อสบายดีแล้วบ่ สบายดีแหละ จ้าโดย โอ้ชุดงามสะดวกนี่น้องไอติมเอาให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
เจ้าคือได้ชุดงามแท้น่ะน้องไอติมาให้บ่
เซ็กซี่ขนาด
ซ้ำกัน
เจ้าก็บ่ให้เฮาก็แต่มื้อปีใหม่เสียวเชียว
เจ้าไม่คู่กับป้าจังบ่
เสียงแม่งเชื่อกับสีเทาๆอะไรจักหน่อยเออ
ว่ามันหนาวคือสิบ่ได้ใส่เลย
โอ้ยงามบ่งามพุ่นน่ะงาม
งามบ่เนี่ย
งาม
ป้ามาเนี่ย ป้ามา
โดย อ่ามื้อนี้ซุ่มแซวญาติพ่อแม่พี่น้องอ่าป้าลุงเพิ่นมาซอยเวียกเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นมื้ออื่นก็มัดแขนน้องชายเนาะ น้องชายน้องสาวน้องไผ่หลานหลานน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มัดแขนเพิ่นเนาะสู่ขวัญให้เพิ่น โดยระวังตกเด้อน้องสาวน้องเชอ
เอาอย่าเด้อ
รวมพลญาติพวกน้องตีมน้องตีมมามาพี่น้องตีม เพื่อนพูดพูดขนาดพูดอยู่ขนาด ติมอ้วนติมอ้วนโชว์พุงมาเลย อ้วนจ้าสบายดี โดยสติมสวัสดีค่ะติมน้อยติมอ้วน ติมอ้วนชาวมืดมืดคือกันได้กับเอื้อยเชิญติมอ้วนอยากกินข้าว
คือกันตอนหน่อย
คือกันเลยกำลังเชิญตอนนี้หน่อยเพื่อนพี่น้อง ติมอ้วน ติมอ้วน ยิ้มแน่จักหวะ ยิ้มแน่จักหวะเด้อ ยิ้มแน่บาทหนึ่งแน่ เอาเอาสิมาเบิ่งดาวเต้นไหมพี่น้องเอาเอจะเด้งอยู่ ดาวเต้นนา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 น ไม่ได้หนาวจักดิ
งามอยู่ผู้เดียว
งามอยู่ผู้เดียวเพิ่น
คนอื่นหนาวเพิ่นงามอยู่ผู้เดียว
แพงน้องนะลูกเด้อแพง อันนี้แหละดาวเต้นนั่นว่ามื้ออื่นนี่มื้ออื่นงานอ้ายเพิ่น
เพิ่นสิเต้นในชุดมื้ออื่นบ่ได้
เพิ่นเตรียมสุดมื้ออื่นเด้
มาอยู่บ่เขา มาไม่นั่งเอามา
เซ็กซี่ขนาด
เอารถนั้นมาให้มันอยู่นี่แน่ เออเอามารถนั่น
ตำหุงเลือดแต่บ่ตำหุง
กินบ่เจ้ากินส้มต่อ
ตำหุงเบิดแต่ก็กินส้มต่อ ต้องกินแดกเหี่ยวๆแล้วเนาะเพื่อฮอดงาน เพื่อฮอดได้กินลาบแล้วเพื่อแห้งได้
มาข่าวไว้กันเด้อ
โดย
ตกนะน้องเอ้ย
ตกนะน้องเชอ โอ้ทางนี้กินยังชาทางนี้มาเบิ่งทางนี้กัน โอ้ยกล่องกันเนาะสบายดีป้าเออโดยโดย เตียงนี่เป็นเตียงผู้อาวุโสในจังหน่อยพี่น้อง เฮ้ยบ่หยอกแล้วนะ โอ้ยบ่แจ้งเด้กล่องป้านี่เนาะ
แน่ จักแซ่บจำได้จุดเดียวมือ
ห่านแซ่บขนาดเดียวมือเพิ่นว่ะ กินมักชมม่วงแล้วลาบบ่ต้องกินเนาะลาบนี่ ลาบพูนอื่นมื้ออื่นลาบนี่ พอแห้งเนาะจะท้องมาแรงมึงมีไผมาหนึ่งเข่าได้เนาะ สนั่นนะติ บ่ได้เรียกได้บ่
ตู้ก็มีน้ำหนอกมี
มายังนะ
ไก่
ไก่แกงไก่บ่มาแรง อืมแกงไก่ป่ะเนี่ยคักป่ะเนี่ยพี่น้อง
เอานั่นเทียงมาเต๊ะเทียงเต๊ะ
เตรียมล่างพักล่างงานเนาะถ่ายก่อนนะนึง
เออ
เฮ้อ เฮ้อหยังมาว่าว่าเตรียมล่างพักเลยสิดอก
เอาของไก่
เออไก่อันนี้ซื้อไก่
มาแต่ตลาด
เปิดจะไปเฮ็ดกินมื้อแดงบ่
ซื้อไก่มาแต่ตลาดเพื่อเฮ็ดกิน แรกตอนเวทไปสิกินกัน
ยังไปหนึ่งว่าข่าวรอบพุ่น
อย่าเป็นแห้งเลยอย่าเป็นไหนได้หมู
บ่ายเนาะมันสิค่ำได้
วันนี้รักกับบ้านแต่เราได้กินเด้จังไหนละเมื่อป้า
เออเราให้ได้ตีเราบอกเรื่องค่าพักนะเนาะ เอฟนะตี
เราทานได้กินข้าวผู้บ้านดังไง
เราเป็นคนพักว่า
เออที่ไหนเราบอกเงินค่าพักแล้วงอกเราเมื่อไหร่เอ็มไหนจะบอกให้เด้อ
อายได้หาสิ
หายเพิ่น
เออ เพิ่นทางแม่น้องเปียวเพิ่นก็ล่างพักอยู่แม่พี่น้องสบายดี
สบายดี
โดย จะมาทานมื้อนี้เนาะ
มาทันวันนี้ โอ้แต่ก็คือได้แต่เช้าจะบอก
บ่ได้แต่เช้าได้เพิ่นหากนไปตลาดมาเด้ เพิ่นหากนมาแต่ตลาดเนาะคำปกติกะมันสิแล้วได้ข่อยเห็นน่ะ แม่นอันนี้เพิ่นมาแต่ตลาด เพิ่นหากนมา โดยอันผู้พักมากับเพิ่นหากนมาเด้ ข่อยก็เลยบ่แล้ว
ถือว่าวันนี้มาทันเนาะ
โดยก็มีแต่แล้วแต่อันล้างถ้วยล้างบ่วงน่ะแล้วแล้วนั่นน่ะ
กับโมมีเสียงนะโมมีชื่อเนาะ
แม่นมาหลังยังว่ามีผู้เว้าเนาะ
มีชื่อมีเสียงแล้วมาดำมาทัน
โอ้ยมีชื่อมีเสียงคือเก่าบัดนี้เนาะ แม่น้องเปียวเพิ่นมาล้างพักช่วยพ่อแม่พี่น้อง
แต่ทางไหนก็ให้ใส่ยาแล้วนะ
ต้องต้องล้างติ
ล้างหลังได้นี่นะ ล้างพักซอยเป็นก้อนแม่พี่น้องเลย
เอ้ย เปิดน้ำก็น้ำก็เต็มแต่
มาได้งานบ่
จังว่าแล้วข่อยก็ยังบ่ฮู้เนาะ จังน้ำเพิ่น
หัวกอมลูกกอมเต้านอน
เอาลูกนอนบ่ เอามาน้ำกันนะเนาะจังม่วนน้ำกันว่าเห็นว่าก็ได้สิเอาลูกนอนแต่มาม่วนผู้เดียว
มาเตรียมตู้เป็นตู้ตาย
ตู้ตายคือมันนั่นเนาะข่อยนอนป้าเบิ่นั่นกะ อันมือสาวบุญมีนะ นอนก่อนค่ะตู้เพิ่นเลยตู้บ่มีเพลงนอนก่อนเลย
จนเที่ยงคืน
เที่ยงคืนมาปลุกกะแม่น้องคอปเตอร์ก็บ่ตื่นนะ เลิกลื่นเลย
ห้องแม่น้องเต้าแม่เต้าสมอยสมอยอยู่เนาะ
เขานอนเดี๋ยวติ
รับแล้ว
โยบอ่ะ อาน้ำเส้น
นี่คือจะเป็นฉันเนาะเนาะ
บ่บ่บ่เป็นดอกตาเบิ่งนะเขาสิได้ฮ้อนอยู่ดอก ทางมาฟังเบิ่งมื้อแรงนี่แหละ มาน้ำกันเด้อมาฮ้อนน้ำกันเด้อ
ยังยังเหนื่อยนอนบ่เหนื่อยไม่นอนยังพังอยู่แล้วเจ้าเนาะ
อ้าวจะเป็นแนวใดเนาะเจ้ากันนะ ต้องฟังเบิ่ง
กับกับเอาตู้แต่เนาะ
จังว่าได้ว่าตู้บ่เตียงเพิ่นคำมันสิอันนั่นเนาะเพิ่นว่าบ่น้ำบ่เตียงหั่นแหละ
ตู้มันกระดังอยู่ได้เลย
โดยอันมื้ออันนั่นแหละเนาะมื้อเฮาอันปีใหม่เนาะ
แม่น
โดย ใส่เข่งหั่นได้มีสองอันเนาะ
ตู้มันกระดังแล้วพี่น้องเอ้ย
เออลังหั่นได้ซ้ำสิฮ้อนเนาะ
สิฮ้อน อยากจะลูกแล้วลูก
เนี่ยแต่ลูกมาแล้วหั่นน่ะลูกข่อยก็ได้ <laughs> สิแล้วข่อยน่ะ ไปไปไป ย่านผีปุ้ยว่ะมันสิได้ฮ้อนลูกหลายแล้วนี่โอเคนะพ่อแม่พี่น้องสมมาพาควรน่ะจำนี่ก็นอนเดี๋ยวไป อันล่างพักล่างหญ้าช่วยแม่น้องเปียวก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิให้เนาะ
โอ้หายเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องคอปเตอร์เนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปอีกเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดเบิ่งกดชมเนาะตั้งต้นตลอดจบสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
รู้สึกว่า